안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นและก็เกี่ยวข้องกับวงการ K-pop นะครับ
สำหรับในคลิปนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกครั้งรวมไปถึงเรื่องราวของสี่สาว BLACKPINK กันด้วยนะครับในตอนนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนพูดถึง BLACKPINK คนพูดถึงลิซ่ากันเยอะมากๆติดเทรนด์เอ่ยกระแสโซเชียลคือดีมากๆเลยเพราะว่าทั้ง 4 คนเนี่ยได้เข้าร่วมงานสุดปังในพระราชวังบักกิงแฮมนั่นเองนะครับและในครั้งนี้ลิซ่าของเราปรากฏตัวในลุคของชุดเดรสสีฟ้านะครับเป็นฟ้าอมเขียวที่สวยมากๆแล้วก็ประดับไปด้วยความระยิบระยับตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยนะครับซึ่งการปรากฏตัวในครั้งนี้ของลิซ่าเนี่ยได้รับคำชมแล้วก็มีกระแสความฮือฮากันอย่างมากมายมีการออกมาพูดถึงกันนะครับว่าลิซ่าเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวเลยที่กล้าที่จะใส่เสื้อผ้าโทนสีกลางๆไม่ดำไม่ขาวแต่ว่าลิซ่านั้นเลือกที่จะสวมเดรสสีฟ้าอมเขียวแบบนี้นะครับภายในงานเนี่ยลิซ่าเลยโดดเด่นมากๆโดดเด่นที่สุดเลยก็ว่าได้พอมาเจอกับหุ่นที่ดีของลิซ่าแล้วก็ใบหน้าที่คมชัดมันเลยพุ่งทุกอย่างนะครับทำให้กลายเป็นจุดสนใจได้ไม่ยากเลยอยู่ตรงไหนก็โดดเด่นด้วยสีของเสื้อผ้าที่ลิซ่าเลือกรวมไปถึงออร่าของลิซ่าที่เปล่งประกายแฟนๆบอกว่าลิซ่าเนี่ยเขาคิดมาดีเขาทำดีทำถึงมากๆเด่นสุดแล้วก็ออร่าเปล่งประกายสุดๆเหมาะมากๆกับการไปอยู่ในพระราชวังแบบนี้นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการพูดถึงกันด้วยชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยทันทีที่รู้ว่า BLACKPINK ได้ไปก็คือออกมาพูดกันเลยว่าในตอนแรกเนี่ยวงที่จะได้ไปน่าจะไม่ใช่ BLACKPINK หรือเปล่าเพราะว่าทางรัฐบาลเกาหลีเนี่ยน่าจะเชิญอีกวงหนึ่งไปหรือเปล่านะครับจนแซะอีกแล้วว่าไม่ใช่วงเบอร์หนึ่งแต่ว่าต้องไปแทนเพราะว่าวงนั้นเนี่ยเขาไม่ครบหรือว่าไปไม่ได้อะไรแบบนี้มาอีกแล้วนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะมีการรายงานออกมาบอกว่า BLACKPINK เนี่ยได้รับเชิญโดยตรงเลยนะครับจากทางรัฐบาลอังกฤษไม่ใช่รัฐบาลเกาหลีใต้รัฐบาลอังกฤษเนี่ยได้เชิญ BLACKPINK แบบ4 คนเต็มวงนะครับให้เข้าร่วมงานเลี้ยงที่พระราชวังบักกิงแฮมณกรุงลอนดอนแบบโดยตรงนะครับไม่มีการพูดถึงรัฐบาลเกาหลีใต้แต่ว่าอังกฤษเนี่ยเขาชวนมาเองเขาส่งการ์ดเชิญหรือว่าตัวแทนเชิญเนี่ยมาโดยตรงเลยนะครับก็โอ้โห นับเป็นอะไรที่ปังมากๆเพราะว่าถูกเชิญโดยตรงแบบนี้ไม่มีผ่านใครไม่มีคนกลางมันยิ่งปังขึ้นมากกว่าเดิมนะครับคนที่มาแอนตี้มาคอมเมนต์แซะเนี่ยไม่รู้ว่าเจอการรายงานของเกาหลีไปแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกจึกที่ใจหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้สั่นจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วดวงจะปังนะครับยังไงก็ปังต่อให้ข่าวคราวเกี่ยวกับสัญญาอะไรจะไม่ลงตัวแต่ว่าครั้งนี้ BLACKPINK เขาก็ลุยกันทั้ง4คนเลยจับมือแท็กทีมสร้างความปังสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการ K-pop ไปเลยนะครับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้เข้าร่วมงานที่พระราชวังบักกิงแฮมที่กรุงลอนดอนนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นต์มาคุยกันได้เลยและกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ